นี่เป็นการซุ้มนั่งนะครับ
เรามาเจอกันในรอบหนึ่งปี
ปลาช่อนแปะซะนะครับ
มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
แซ่บ
หม่าล่าน่ากินมากครับ
หม่าล่าทอด
โอ้โห
อันนี้ลองกินตอกตอกตอก
อร่อย ครับ ครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ห้วยตึงเฒ่านะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะครับ มีซุ้มน้ำให้นั่งแล้วก็สั่งอาหาร ชมวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ ทักทายคนนี้ยังเจ้า
สวัสดีเจ้าพอดีเฮานัด
ข้าม
น้องแสงอิงไว้นะเจ้าพอดีแก รับปริญญาวันนี้วันซ้อมเนาะ
ครับ
ก็คือเราอยู่ว่างพอดีเนาะก็เลยมาหาน้องที่ห้วยตึงเฒ่าเพราะว่าเปิ้นปาครอบครัวมากินที่นี่เจ้า
อ๋อ
แล้ววันจริงพรุ่งนี้เราติดภารกิจนะเจ้าอาจจะไม่ได้ไปเนาะเราร่วมยินดีกับน้องที่ห้วยตึงเฒ่าบรรยากาศงามๆเจ้านี่ซื้อบัตรก่อน
ครับ อ่า ครับ ซื้อตั๋วผ่านเข้านะครับ
เงินสด
ท่านละกี่บาทนอจำไม่ได้ละ
นี่ห้าสิบอ่ะ
อ๋อท่านละห้าสิบนะครับ
ยี่สิบอ่ะ
คนไทยยี่สิบบาทต่างชาติห้าสิบครับ อ่าเรามากันสองคนนะตั๋วสองใบนะครับท่านละยี่สิบบาท
ราคาเบาๆ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ค่ะ
น้ำเต๊ะ
อ๋อ
งามเต้ๆกะ
ดีครับอ่ะ ตรวจบัตรเสร็จแล้วก็
ไปกันต่อเลี้ยวขวาไปมันมีซุ้มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
ใช่เราไปทางขวานะครับ
ขวา นี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้ คนจะเยอะมากเจ้าเพราะมีทั้งอาหารเนาะ วิวสวยๆให้ มาแอลเย็นๆริมน้ำแก้ร้อนกันเจ้า ไป
ห้วยตึงเฒ่าก็
อีกหกร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เหมาะสำหรับพาครอบครัว มานั่งกินข้าวนะครับ
เย็นเจ้า โอ้ บรรยากาศดีเหมือนเดิม เหมาะกับหน้าร้อนใกล้จะหน้าร้อนแล้วเนาะเมืองแหละเมื่อตอนก็แดดแรง
ตอนนี้ก็ปลายหนาวแล้วครับจะสู่หน้าร้อนแล้ว นี่เป็นการซุ้มนั่งนะครับ ครับก็มาอยู่กันที่ซุ้มแปดกันนะเพื่อที่จะมาเจอกับน้องสาวคนนี้ไม่ได้เจอกันนานเนาะทักทายเจ้าไม่สูงแค
ไม่สูงค่ะ
่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแสงอิงคนงามนะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ เรียนจบแล้วเต็มตัว
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ แล้วก็เมื่อกี้อ่า กินกับครอบครัวนะครับนะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครอบครัวก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับนะ
ใช่ค่ะ แยกย้าย
มากันหลายคนเลยเนาะ
ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทำให้ได้รับชมนะครับก็ดีใจกับน้องมากๆเลยแล้วรับจริงๆนี่คือวันพรุ่งนี้
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้ซ้อมใหญ่ค่ะ
อ่าพรุ่งนี้ที่ไหนนะรับ
อ๋อ
พรุ่งนี้ที่หอประชุมมชค่ะ
อ๋อเพิ่นมารับข้างบนนี่เนาะ
อืม
ใช่
อ๋อยินดีด้วยอะ
โอ
อะไรเอ่ยอะไรให้น้อง
ซื้อของมา
้อะไร
เอ่ย
ฝาก
เอ่ยขอบคุณมากค่ะ
ก็อันนี้
อ๋อ
โอ้
เล็กๆน้อยๆจากอิตี้กับไอ Beer นะ <laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ได้ของขวัญพอแล้วค่ะพี่เอีย ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
ครับ
จ้ะแต่น้องสอิงกินแล้วเนาะ ไปเราไปนั่งซุ้มข้างในนะแล้วก็คุยกันเบาๆเนาะ
ใช่แล้ว
เล่าประสบการณ์ชีวิตที่เราไม่ได้เจอกันหนึ่งปีหลังจากคลิปลาบที่เราไปทานหลังมอใช่ไหมคะ
พี่เพน อ่า <laughs> เนาะ อ่าหลังมชหลังมช
อ่าน้องสิงห์จำได้อยู่
หนึ่งปีแล้วนะคะแล้ว <laughs> เรามาเจอกันในรอบหนึ่งปีไวมาก
แล้วน้องสิงห์จบคณะอะไรนะครับ
จบคณะ บริหารธุรกิจค่ะ
อ่า
บริหารธุรกิจนะ
หนู
เมืองกรุง
ที่จริงๆจบมาแล้วหนึ่งปี
อ่า
อ่ะ อ๋อจบแล้วหนึ่งปีแต่ว่ารับ
ทำงานมาแล้วสักพักใหญ่ละ
อ๋อทำงานมาแล้วใช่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 ครับ
แต่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่เนอะ
อืม
อยู่เมืองกรุงใช่ไหมคะ
พอดีพอดีเอ่อพี่ๆที่ติดตามถามหาน้องสังอิงก็บอกว่าน้องสังอิงหายไปไหนไม่มาเข้ากล้องเลยวันนี้เลยขออนุญาตถ่ายทำให้ได้รับชมนะเพราะว่า
เจ้า
มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้รับปริญญาละนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วย
อ่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบ
ครับโอ้โหยังสวยเหมือนเดิม
พ่อแม่ก็ดีใจเนาะครอบครัวก็ดีใจค่ะอ่ะเดี๋ยวพาไปนั่ง
ห้างหลีเหมือนเดิมเนาะ
นั่งหลีผอมลงอะเนี่ย
ค่ะ
เออใช่
ค่ะ <laughs>
ผอมลงกิโลเนี่ยตัวน้อยเดียว
เอออยู่ที่นู่นไม่ค่อยมีเพื่อนกินอะไร
อ่า
อ่าโอเคป่ะเดี๋ยวเรา นั่งซุ้มนี้แล้วกันนะครับ
ซุ้มห้า
ก็สังเกตว่าลูกค้าก็มาพาครอบครัวมากินกันหลายซุ้มเลยเพราะว่า
ซุ้มห้า
เป็นวันพักผ่อนนะครับ
ไม่ถ้าถ้าซ้ายมาถึงเท้า
อ่ะสาวๆสั่งอะไรไปครับ
สี่ห้าอย่าง
อ๋อ
ปลาปลาเหลือแต่ปลาช่อน
เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะนะครับ
ปลาส้มตำซี่โครงหมูทอด
แต่ละซุ้มก็พาครอบครัวมาสั่งอาหารนะปลาเหลือไม่กี่อย่างเหลือไม่กี่ชนิดนะครับ
ของเฮา
อาหารของเรามาแล้วนะครับ นี่สั่งไปประมาณสี่ห้าอย่างนะครับนะอันนี้คือปลาช่อนแปะซะนะครับ
เหลือแต่ปลาช่อนก็ได้กินปลาช่อนนะแต่มันทอดกรอบๆเนาะ
ใช่ค่ะ
น่ากินแบบนี้เลย
แล้วก็ เหมือนเป็นแกงส้ม
แม่นแกงส้มแป๊ะซะแล้วก็ส้มตำก็สีสันน่ากินตับหวานแล้วก็ซี่โครงทอดมากินข้าวด้วยกันน้ำหลอมอิง
เออ ครับ
<laughs> น้องจากินข้าวด้วยกัน
อ่ะกินด้วยกันครับ ก็ได้เจอกันหนึ่งปี
เล็งตำส้ม
หนึ่งปีได้เจอกันหนึ่งครั้งนะครับ
อิงว่าตำส้มแซ่บ
มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน โอ้โห น่า หืม
ตำส้ม
ปลาร้า
ปลาร้านิดนึง
น้ำลายปูน
อืม
เห็นน้องแสงอิงบอกว่าอาจจะเบื่ออาหารทะเลนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนทำงานที่ภาคใต้นะ
อืม
ครับ
ใจแท้มีติลาบวะ ลาบล้ำๆ
<laughs> แสดงว่าคิดถึงอาหารเหนือไหมครับ
อืมคิดถึงลาบ
ตำอร่อย
อ่าคิดถึงลาบ
ดูลาบทุกวัน
อืม ว้าว
นัว
ส้มตำอร่อยมาก
ครับ
ยังไม่เผ็ดเลย
อ่ะอะไรต่อ
อ้าว พี่ใส่พริกหน่อย
<laughs>
<laughs> ซี่โครงหมูทอด สั่งปลาทอดก็ เหลือแต่ปลาเนี่ยเนาะก็เลยมาทำปลาแกงส้ม
ครับ
อืมหอมหอมกินกับส้มตำ กินข้าวด้วยกันเจ้าเดี๋ยวเย็นๆอาจจะปาไปจิบอะไรอย่างเบาะหลังหกโมงสักหน่อย
เนาะพาไปกินร้านหม่าล่านั่งชิลครับ จิบน้ำชามีฟองนิดๆหน่อยๆนะ
เราฉลองอะไรกัน
<laughs> ฉลองฉลอง
<laughs> หลองเรียนจบรับปริญญา
ฉลองรับปริญญานะ
ไม่แล้วก็ฉลองเลือกตั้งอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ใช่ใช่เนาะ ก็มาลุ้นด้วยกันเนาะ
พรรคในใจหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า ครับ
รสชาติอาหารเข้มข้นส้มตำนี่เด็ด ปลาร้านัวๆนี่นี่นี่ที่เด็ด
อืม แปะซะ
แปะซะ
แปะ
เข้มข้นมากเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วครับ
โอ้
อืม
ใส่ผักกระเฉดด้วยเนาะ
โอ้โห
น้ำข้นๆ
ฉ่ำมาก
ใช่แล้ว
ผักสด
<laughs>
<laughs> โอ้หม่าล่าน่ากินมากครับ ว้าว ยามแลงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าพาน้องแสงอิงมาที่ร้านหมาล่านะครับ อ่ะน้องแสงอิงเคยมาร้านนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ยังเลยค่ะครั้งแรก
ยังเลยใช่ไหมครับพอดีว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของพวกพี่นะครับนะเวลาอยากจะนั่งชิวๆกินหม่าล่าอร่อยๆก็จะแวะมาที่นี่ตลอดนะครับ
อยู่แถวแถวหน้าเจเจมาร์เก็ตเลย
อ่า
อยู่ก่อนทางเข้าจะมีร้านอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นร้านหมาลา
อ่า
หมาลาอร่อยมากที่สำคัญจิบน้ำชามีฟองเข้ากันค่ะนะเจ้า
ครับ
บรรยากาศดีขนาดเจ้าตอน sunset อยู่นี่เลย
ไป ไปเลยดีกว่านะ ขอบอกว่าร้านนี้เด็ดครับน้องแสงอิงต้องลองนะ
นี่อันนี้อร่อยมันเนี่ยเหรออะรู้
ครับ
มันอาลู
อ่า
ข้าวอย่าง ต้มก็ได้ทอดก็ได้
โอ้มาแล้วครับ
หม่าล่าทอด
น่าอร่อยไหมอันเนี้ยอร่อย มานารูเนี่ยเอง
อืม
ทำนะ เขาซุปแป้งอย่างดีอ่ะ
อร่อย อร่อย กินกับเบียร์
อ่ะหนอนไหมก็มา
นี่เจ้าคนงามจะกินนอน คนงามก็มักนอน โปรตีน
อื้อหือ
อืม
มันมัน
อืม สดมากค่ะ
ต้องทอดใหม่ๆอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่แห้งเลย
อ่ะสาวๆมาหยุดยังครับรอบสองมาอีกแล้วโอ้โห
อันนี้ลองกินตอกตอกตอก
อร่อย ครับ
ตักบุกิ
ตอกทอดมะเขือนี่เด็ดขนาด
แม่
อันนี้น้องเองสั่งเฮ็ดหัน
โอ้โห
ไม่ค่ะเห็ดทอด
ให้เบียร์มากอันนี้
อันนี้
ลูกชิ้นเห็ด
ลูกชิ้นอะ warm up หรือเปล่าคะลูกชิ้นเห็ด
ทำอะไรก็ทำ พูด อืม
อืม
อร่อยมะเขือ
มันมันต้องโรยด้วย
เย็น มาล่ะ อืมหอม อร่อยอยู่เนอะ
อร่อยหอมแล้วมันเกรียมนิดนึง
อืม มันบอกกรอบ อร่อย อ่าต้อง
กินด้วยกันเนาะ
เจอกันเมื่อไหร่เราก็จะกินอย่างเดียว
กิน
<laughs>
เราไม่ลุยแล้ว
เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักให้น้องแสงอิง
กิน
น้องแสงอิงคนเดิมที่ไปลุยป่าลุยเขาอยู่ไหนคะ
รอบนี้ไปเลยมาลุยละ กินใส่กินไปละไปได้พ่อชิ้นเนาะ
กินอย่างเดียว